สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้คือ การตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันที่มีต่อการโจมตีของเชื้อโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมครับ เชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า มันสามารถเข้าสู่ร่างกายของคนเราทางปากทางจมูกหรือทางตา เมื่อเชื้อไวรัสเข้าสู่ปอด เจ้าเชื้อไวรัส มันจะเข้าสู่เซลล์ที่บุผิวและเซลล์ของเนื้อปอด ด้วยวิธีการง่ายๆดังต่อไปนี้ ตรงบริเวณผิวของเชื้อไวรัสโคที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า นั้น มันจะมีปุ่มที่ยื่นออกจากผิวของมัน ทำหน้าที่คล้ายๆกับลูกกุญแจทำการเบิกทางเข้าสู่เซลล์บุผิวและเซลล์ของเนื้อปอด และตรงบริเวณผิวของเซลล์ดังกล่าว จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า เอ ซี อี ทู ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนแม่กุญแจ ภายหลังจากเชื้อไวรัสเข้าสู่เซลล์แล้ว มันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นมากมาย พร้อมกับการทำให้เกิดการอักเสบของเซลล์ที่อยู่รอบๆ ตรงจุดที่เชื้อไวรัสเข้าสู่เซลล์นี้เอง ระบบภูมิคุ้มกันแบบปรับตัว ก็จะเริ่มทำงานด้วยการส่งเซลล์สองชนิด มายังตำแหน่งดังกล่าว เซลล์ตัวแรกมีชื่อว่า B lymphocyte หรือ B cell ตัวที่สองมีชื่อว่า T lymphocyte หรือ T cell เจ้า B lymphocyte หรือ B cell ตัวนี้ ภายหลังจากที่มันสัมผัสรู้ว่าเชื้อโรคที่เข้าสู่เซลล์แล้วนี่ มันจะทำการสร้างแอนติบอดีที่มีความจำเพาะต่อเชื้อโรคตัวดังกล่าว แล้วส่งแอนติบอดีที่สร้างขึ้นไปจับเชื้อไวรัสเอาไว้ เป็นการ unlock เชื้อ พร้อมกับส่งสัญญาณไปยัง T cell T cell เมื่อได้รับสัญญาณจาก B cell มันก็จะเข้ามาทำลายเชื้อโรคทันที พร้อมกันนั้น T cell ยังส่งสัญญาณไปยังเซลล์นักฆ่าทั้งหลายของระบบภูมิคุ้มกันที่มีมาแต่กำเนิดที่เราเรียกว่าฟาโกไซต์ อันได้แก่พวก นิวโทรฟิล โมโนไซต์ mast cell และแมคโครฟาจ มาร่วมจัดการทำลายเชื้อไวรัส ข้อสังเกตนะครับ เจ้าแอนติบอดีที่ถูกสร้างโดย B cell นั้น โดยตัวของมันเองแล้วไม่สามารถที่จะทำลายเชื้อโรคได้ จนกว่าจะได้รับความช่วยเหลือจาก T cell เจ้า B cell นอกเหนือไปจากการสร้างแอนติบอดีขึ้นแล้วเนี่ย มันยังสร้าง เซลล์แห่งความจำขึ้นมา หากเชื้อตัวเดิม มันบุกรุกเข้าสู่ร่างกาย เจ้า B cell และแอนติบอดีที่ถูกสร้างขึ้นนั้น มันก็จะจัดการกับเชื้อโรคตัวดังกล่าวได้ทันที นั่นคือวิธีการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน ที่มีต่อการอักเสบอันเกิดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ